ก่อนอื่นขอสวัสดีคณะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้มาร่วมในงานแถลงข่าว เนื่องในโอกาสวันครบรอบ สี่สิบสอง ปีของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ในวันสถาปนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วการจัดกิจกรรม วันสถาปนาของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็จะจัดเป็นประจำทุกปี แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมรวมถึงการแถลงภาวะเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสแรกเป็นประจำนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการสัมมนาหรือการดำเนินการโชว์นิทรรศการต่างๆ แต่เนื่องจากปีนี้เรายัง มีการระบาดของโควิดนะครับ จึงได้ลดกิจกรรมบางประการออกไปนะครับ ก็จะมีเฉพาะในเรื่องสำคัญมีการทำบุญเลี้ยงพระในตอนเช้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการรับมอบนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แล้วก็ยังคงซึ่งมีไว้ก็คือการแถลงภาวะ เศรษฐกิจการเกษตรนะครับ อันวันนี้ก็จะได้มาแถลงให้ทุกท่านได้ทราบว่าไตรมาสแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบสอง ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่จัดตั้งขึ้นมานะครับ การอวยพรวันสถาปนาวันเกิดสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยทุกท่านสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ โอ ไอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ที่เข้าไปอวยพรได้นะครับ มีข้อคิดเห็นมีสิ่งต่างๆอยากจะเสนอแนะก็เสนอแนะได้ ผมก่อนที่จะผมไปเรียนเรื่องภาวะเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบอีก สองสาม ประเด็นนะครับ ประเด็นหลักๆเนี่ย ปีนี้เนี่ยทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยครบรอบ สี่สิบสอง เราได้ตั้งธงไว้ว่าเรา จะดำเนินการจุดเปลี่ยนนะครับ เราจะจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนสู่ความสำเร็จ เราใช้ชื่อธีมว่าปีที่ สี่สิบสอง เนี่ยคือจุดเปลี่ยนสู่ความสำเร็จ สสก.จุดเปลี่ยนสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนั้นจะมาจากนโยบายหรือแนวคิดที่เราจะ นำเสนอลงไปสู่ ภาคปฏิบัติในอนาคตต่อไปนะครับ นโยบายใหม่ๆเนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณสองประเด็นที่เรากำลังจะศึกษาแล้วดำเนินการเรื่องแรกเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการ ศึกษาการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษด้านการเกษตรนะครับ เราใช้ชื่อว่า เอส เอ อี ซี แซด นะครับ เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จะครอบคลุม ทุกบริบทนะครับ เราจะดูตั้งแต่ปลายน้ำย้อนกลับมาที่ต้นน้ำ ดูดีมานด์ย้อนกลับมาที่ supply นะครับ โดยยึดเป้าของคนนะครับในพื้นที่กับสินค้าในพื้นที่เป็นตัวตั้งนะครับ อันนี้คงจะได้มีการแถลงต่อไปในอนาคตวันนี้จะเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของการนำระบบประกันภัย มาใช้กับในภาคการเกษตรในทุกๆเรื่อง ทุกมิตินะครับ วันนี้ผมมีท่านที่ปรึกษาผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประกันภัยท่านธนพันธ์นะครับ จะมาตั้งเป็นทีมศึกษาร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการประกันภัยแห่งชาตินะครับ มาศึกษารูปแบบการประกันภัยของเกษตรกรให้กับเกษตรกรในทุกมิตินะครับ ก็จะใช้ระบบประกันภัยเข้ามาช่วยแทน และยังมีเรื่องสำคัญที่เราดำเนินการตามนโยบายอีก สองสาม เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Big Data ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราคาดหวังว่าระบบ Big Data ในเฟสแรกเราจะเสร็จนะครับ ซึ่งก็จะสามารถให้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน เกษตรกรได้ใช้เป็นข้อมูล Big Data ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในอนาคตจะเป็นระบบแบบ เอ ไอ นะครับ ซึ่งจะสามารถให้ข้อมูลนำไปใช้ได้ทันทีนะครับ ให้ ให้แนวทางปฏิบัติต่างๆ แล้วก็จะมีเรื่อง บี ซี จี นะครับ เราจะเอา บี ซี จี มาขับเคลื่อนการดำเนินการภาคการเกษตร อันนี้คือในปี หกสี่ เนี่ยเราจะทำทั้งหมดเนี่ยนะครับ สี่ห้าเรื่องนี้นะครับ เป็นวาระหลักๆที่จะเป็นจุดเปลี่ยน นะครับ สู่ความสำเร็จของภาคการเกษตรของประเทศไทยนะครับ ขออนุญาตกลับมาสู่เรื่องของภาวะเศรษฐกิจในปีนี้กันหน่อยก่อนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ผ่านมา ร่วม สาม เดือนแล้วนะครับ ผมอยากจะนำเสนอในภาพภาวะเศรษฐกิจรวมๆของทั่วโลกสักนิดนึงก่อนนะครับ ในภาพของโลกเนี่ยนะครับ หลังจากโควิดที่เกิดขึ้นมาในปี หกสาม เนี่ยทุกประเทศติดลบหมดมียกเว้นประเทศจีนอย่างเดียวที่ไม่ติดลบแต่ จี ดี พี ขยายตัวในอัตราที่ต่ำ สองจุดสาม ซึ่งโดยปกติจีนเนี่ย แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอย่างน้อย ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะครับได้คาดการณ์เศรษฐกิจของทั่วโลกรวมถึงประเทศใหญ่ๆไว้รวมถึงจีนด้วยว่าจะมี การขยายตัวทางเศรษฐกิจที่กลับมาขยายตัวนะครับของโลกนี่ก็คิดว่าน่าจะขยายตัวประมาณสัก ห้าจุดห้า ประเทศใหญ่ๆอย่างจีนจะขยายตัวประมาณ แปดจุดหนึ่ง นะครับในขณะที่อาเซียนรวมถึงประเทศไทยอยู่ในนี้ด้วยเนี่ยห้าประเทศก็จะขยายตัวประมาณ ห้าจุดสอง นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ที่คาดการณ์ล่วงหน้าไปอีกปีหนึ่งก็จะกลับมาขยายตัวเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็จะเห็นภาพรวมๆว่าจากการประเมินสถานการณ์ของ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าเศรษฐกิจในภาพรวมหลังจากที่เกิดโควิดขึ้นมาใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้เนี่ยจะได้ถูก recover ด้วยมาตรการต่างๆของทุกๆประเทศนานาชาติและทั่วโลกนะครับและรวมถึงการแก้ไขปัญหาโควิดได้ดีขึ้นเศรษฐกิจก็จะกลับมา ขยายตัวเหมือนเดิมนะครับถ้าเราย้อนมาดูในภาพรวมเศรษฐกิจในภาพรวมก่อนนะครับของประเทศไทยวันนี้ดูที่สภาพัฒน์ก็จะคาดการไว้ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าจะขยายตัว สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นะครับ ที่สภาพัฒน์ได้แจ้งไว้ว่าที่มาขยายตัวแบบนี้เนื่องจากปัจจัยหลักๆ สามสี่ เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลก อันนี้ก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยในภาพรวม เพราะว่าประเทศเราส่งออกเป็นหลักนะครับ แรงขับเคลื่อน การใช้จ่ายภาครัฐ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งรัฐมีมาตรการต่างๆที่จะเร่งรัดการใช้จ่ายเงินก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนอุปสงค์ และอุปทานภายในประเทศให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ การขยายตัว ของอุปสงค์ภาคเอกชน อันนี้เอกชนเริ่มกลับมาฟื้นตัวในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านค้า ห้างสรรพสินค้านะครับ โดยมีมาตรการที่เข้มงวดรวมถึงธุรกิจการท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศไทยให้กลับมาขยายตัวตามที่สภาพัฒน์บอกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า นะครับ เรามาดูปัจจัยที่มีผล ส่งผลต่อ ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ในช่วงไตรมาสแรกของของปีนี้นะครับ ปัจจัยหลักๆที่สำนักงานเศรษฐกิจเอามาจับดูว่าจะมี ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรเป็นอย่างไร ก็คือจะมีปัจจัยเรื่องน้ำนะครับ มีปัจจัยเรื่องโรคระบาด แล้วแมลงศัตรูพืชนะครับ ราคาน้ำมันดิบ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยน เอ่อเรามาดูปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ เอาดูต้องดูตั้งแต่ช่วงก่อนฤดูกาลเพาะปลูกปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ จริงๆน้ำต้นทุนไปดูประมาณเดือนกันยายน เปรียบเทียบกับไอเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปรียบเทียบกับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย น้ำต้นทุนของเราในเขื่อนก็จะน้อยกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีฝนตกล่ามาทำให้สามารถปลูกในช่วงปลายปลายปีได้อีกพอสมควร แต่ว่าน้ำก็ปริมาณน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมาใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยอยู่เล็กน้อยนะครับ มาดูในเรื่องของการระบาดของแมลงศัตรูพืช เราก็ยังมีการระบาดอยู่นะครับ แต่ก็ได้มีการควบคุมพอสมควร แต่ก็ยังมีหลายโรคที่ระบาดเป็นโรคหลักๆอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหนอนกระทู้ในข้าวโพดนะครับ มีเรื่องของใบด่างในมันสำปะหลัง มีเรื่องของโรคไหม้ข้าว และโรคใบร่วงยางพารา อันนี้ก็เป็นโรคที่ยังระบาดอยู่ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเราพยายามจะเร่งรัดมีมาตรการนโยบายไปจัดการนะครับ ก็จัดการได้ผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ก็คงต้องดำเนินการกันต่อไป ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ผลผลิต มีผลผลิตได้ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ มันควรจะได้เพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับปีเดิมแล้วการควบคุมและการดูแลดีขึ้นครับ ในเรื่องของราคาน้ำมันดิบบ้างนะครับ ปี หกสี่ กับ หกสาม เปรียบเทียบกันช่วงเวลาเดียวกันเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี หกสี่ ราคาน้ำมันดิบจะถูกกว่าปีอาจจะต่ำกว่าปี หกสาม นะครับ อยู่ที่ประมาณละประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในขณะที่ปี หกสาม ช่วงเวลาเดียวกันอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ น้ำมันดิบเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน เพราะเป็นต้นทุนที่เอามาใช้ในการผลิตนะครับ แต่แนวโน้มจากการศึกษาดู curve ดูกราฟแล้วเนี่ย ในอนาคตหลังจากเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวระบบการขนส่งกลับมาเข้าที่เข้าทางเนี่ย ราคาน้ำมันดิบอาจจะกลับมาสูงขึ้นนะครับ เรามาดูในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนบ้างนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเปรียบเทียบจากช่วงเดียวกันนะครับ ของมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ระหว่างปี หกสี่ กับ หกสาม ปี หกสี่ อัตราค่าเงินบาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะแข็งขึ้นนะครับ เล็กน้อยนะครับ จะต่างกันไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ ต่อดอลลาร์อยู่ปี หกสี่ อยู่ที่ สามสิบ บาท ต่อดอลลาร์สหรัฐกับปี หกสาม ช่วงเวลานี้อยู่ที่ สามสิบจุดแปดเก้า ดอลลาร์ต่อสหรัฐนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเป็นอะไรที่คำนวณและวิเคราะห์ยากมาก ความผันผวนมีได้อยู่ตลอดเวลานะครับ มาจากปัจจัยทั้งนโยบายของสหรัฐอเมริกาเองนะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนะครับ การฟื้นตัวนะครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ มาตรการทางการเมืองต่างๆ ก็มีผลหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้การส่งออกของบ้านเราเนี่ย สามารถส่งออกได้มากขึ้นหรือน้อยลงก็มีส่วน เพราะว่าถ้าดอลลาร์อ่อนอ่อนตัวลงนะ เงินบาทของเราอ่อนตัวลงก็จะช่วยให้การส่งออกของเราดีขึ้นนะครับ มาดูดัชนีผลผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วง สอง เดือนแรกนะครับ กับดัชนีราคาบ้างนะครับ เปรียบเทียบจากช่วงเดียวกันเหมือนกันนะครับ ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมนะครับ ดัชนีผลผลิตหมายความว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบระหว่าง สอง ปี ในปี หกสี่ เนี่ยผลผลิตในพืชหลักๆของเราเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจากปี หกสาม อยู่ที่ร้อยละ สองจุดแปด ในขณะเดียวกันนะครับ ราคาก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดแปด อันนี้หมายความว่าผลผลิตรวมในพืชเศรษฐกิจหรือพืชต่างๆทั้งประเทศจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วราคาสินค้าหลักๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มาดูสาขารายสาขาบ้างนะครับ มาดูที่สาขาพืชก่อนนะครับ สาขาพืชเนี่ยก็จะมีพืชหลักๆหลายตัวนะครับ ที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปี ข้าวนาปัง อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สับปะรดโรงงาน ยางพารา ลำไย และทุเรียน ปัจจัยหลักๆที่ทำให้สินค้าเหล่านี้มีการปลูกเพิ่มขึ้น มาจากหลายเรื่องด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักๆในเรื่องของปริมาณน้ำนะครับ ที่มันตก ล่ามาช่วงปลายปีมากขึ้น สามารถทำการเกษตรในช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายนยังทำได้อยู่ เขาก็ปลูกกันในช่วงนั้นนะครับ ถัดมาเนี่ยมีความต้องการภายในประเทศหรือต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังของข้าวหรือข้าวโพด ตลาดมีความต้องการสูง เกษตรกรหรือคนก็มาปลูกเพิ่มมากขึ้นนะครับ สับปะรดเนี่ยราคาดีมาหลายปีนะครับ หลังจากที่เคยตกมาแล้วราคากลับมาดีเกษตรกรก็ ปลูกมากขึ้นเพราะราคาจูงใจนะครับ ยางพาราที่ได้เพิ่มมากขึ้นมาจาก ต้นยางพาราเป็นต้นใหม่ที่กำลังให้ผลผลิตที่สูงพอดีก็ให้ผลผลิตที่สูงประกอบกับมีน้ำฝนเพียงพอนะครับลำไยก็เหมือนกันครับลำไยก็สภาพอากาศเหมาะสมปีนี้มีอากาศค่อนข้างเย็นนานอยู่พอสมควรนะครับในขณะที่ทุเรียนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความต้องการทั้งภายในและต่างประเทศมากขณะเดียวกันมีสินค้าตัวหนึ่งที่ผลผลิตอาจจะ ลดลงนะครับก็คือปาล์มน้ำมันเนื่องจากช่วงระยะเวลาต้นปาล์มที่จะออกดอกนะครับเป็นช่วงเวลาที่เกิดภัยแล้งนะครับแล้วก็ภาวะฝนทิ้งช่วงในปี หกสอง ส่งผลต่อ ความสมบูรณ์ของต้นทำให้ผลผลิตออกมาไม่สูงมากนักนะครับเรามาดูที่สาขาปศุสัตว์กันบ้างนะครับสาขาปศุสัตว์เนี่ยนะครับเกือบทุกตัวนะครับเกือบทุกตัวเนี่ยจะมี ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อสุกรไข่ไก่แล้วก็น้ำนมดิบนะครับปัจจัยหลักๆก็คือ ความต้องการของการบริโภคนะครับทั้งภายในและต่างประเทศยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสุกรนะครับก็เราเป็นประเทศเดียวที่ไม่มี African Swine Fever นะครับประเทศรอบบ้านเราก็มีการ import สุกร เนื้อสุกรเข้าไปนะครับราคาผลผลิตราคาเฉลี่ยของสุกรก็มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันไข่ไก่ราคาทรงตัวนะครับแล้วก็ ราคาเฉลี่ยสินค้าอื่นๆที่ลดลงเล็กน้อยก็จะมีไก่เนื้อกับน้ำนมดิบเนื่องจากผลผลิตที่บอกเมื่อกี้มีปริมาณเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับน้ำนมดิบนี่ราคาก็เกือบเกือบเท่ากับของเดิมเพราะมันเป็นราคาประกันนะครับ มาดูที่สาขา ประมงบ้างนะครับประมงเป็นสาขาเดียวที่ การขยายตัวติดลบนะครับเนื่องจากปัจจัยหลักๆเนื่องจากปีนี้มีภัยพิบัติมีมรสุมมีอะไรต่างๆจำนวนมากนะครับปริมาณสัตว์น้ำที่ขึ้นท่าเทียบเรือเนี่ยจึงมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับเพราะเรือออกทำการประมงได้น้อยลงนะครับความผันผวนสภาพอากาศต่างๆเป็นปัจจัยหลักนะครับผลผลิตกุ้งเพาะเลี้ยงมีทิศทางที่ลดลงเหมือนกันนะครับเนื่องจากเสียตลาดในต่างประเทศและภาวะเรื่องหนึ่งที่มีการระบาดโควิดนะครับมีผลกระทบต่อการบริโภคกุ้งทำให้เกษตรกรไม่กล้าลงลูกกุ้งและไม่กล้าเลี้ยงส่วนหนึ่งนะครับผลผลิตปลานิลและปลาดุกอันนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันราคาเฉลี่ยเนี่ยกุ้งขาว เวนาไมราคาปลานิลและปลาดุกเนี่ยผลเฉลี่ย ราคาเฉลี่ยเนี่ยมีการลดลงเล็กน้อยนะครับเนื่องจากตลาดชะลอตัวอย่างที่เรียนไปแล้วเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับ มาดูในสาขาบริการทางการเกษตรนะครับสาขาบริการทางการเกษตรปีนี้มีการขยายช่วงไตรมาสแรกเนี่ยขยายตัวอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับวันปีนี้ สินค้าบางตัวราคาดีนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของปริมาณน้ำในช่วงต้นฤดูกาลนะครับมีฝนตก ล่าล่าตกเลทหน่อยนะครับก็ทำให้เกษตรกรกลับมาเตรียมดินเก็บเกี่ยวเตรียมดินเพื่อเตรียมเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นนาปังและมันสำปะหลังนะครับก็มามีการเตรียมดินกันเพิ่มมากขึ้นก็ใช้แรงงานเพิ่มมากขึ้นนะครับการเก็บเกี่ยวอ้อยโรงงานก็เช่นกันนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยได้ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เครื่องกลก็จริงนะครับแต่ก็มีการการมีการใช้แรงงานมีการ ทำความตกลงกับชาวไร่อ้อยนะครับมีการ เข้ามาทำงานในไร่อ้อยเพิ่มมากขึ้นนะครับเรามาดูสาขาป่าไม้และบ้างนะครับสาขาป่าไม้จะขยายตัว หนึ่งจุดสอง นะครับผลผลที่มาจากการทำให้ขยายตัวมาจากผลผลิตไม้ยูคาลิปตัสยังเป็นที่ต้องการของตลาดในต่างประเทศและในประเทศนะครับราคาไม้ยางพาราก็เพิ่มขึ้นนะครับผลผลิตไม้ยางพาราก็เพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการตัดสวนเก่านะครับแล้วก็ปลูก ยางต้นใหม่ทดแทนนะครับรังนกมีความต้องการจากต่างประเทศนะครับทั้งจีนและกัมพูชาอย่างต่อเนื่องผลผลิตถ่านไม้ลดลงนิดหน่อยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับถ่านไม้นี่เราไปใช้ในอุตสาหในร้านอาหารร้านค้าแล้วก็ตามบ้านเรือนนะครับก็เลยน้อยลงนะครับ เเรามาดูแนวโน้มเศรษฐกิจทั้งปีที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคาดคะเนเศรษฐกิจการเกษตรทั้งปีนะครับ ปีนี้ เราคาดว่าจะขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดเจ็ด นะครับอันนี้ทั้งปีนะครับในทุกสาขารวมกันแล้วนะครับจากเดิมที่ปลายปีที่แล้วเราเคยแถลงตอน year end เนี่ยเราคาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง สองจุดสาม แต่คราวนี้เราปรับตัวเลขนะครับเนื่องจากดูจากปัจจัยที่สนับสนุนแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงต่างๆแล้วตัวเลขถึงถูกปรับขึ้นนะครับปัจจัยที่สนับสนุนให้การขยายตัวได้เพิ่มขึ้นก็อย่างที่เรียนให้ทราบก็จะมีปริมาณน้ำฝนนะครับที่ ในช่วงเพาะปลูกช่วงฤดูกาลเพาะปลูกจะมีมากกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากได้รับปรากฏการณ์ของลา ลานิญานะครับการบริหารจัดการทั้งในด้านการผลิตและการตลาดที่ดีต้องเรียนตรงๆครับมาตรการด้านการตลาดในช่วงนี้เนี่ยภาครัฐบาลกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ได้เน้นมากๆในการทำกิจกรรมร่วมกันหลายเรื่องทำให้ตลาด มีการพัฒนาภาคเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้ไม่ใช่เฉพาะไปเปิดขายตามโมเดิร์นเทรดตลาดสดวันนี้เรื่องของการค้าออนไลน์เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลงส่วนหนึ่งนะครับก็จะจะสังเกตเห็นว่าจะเริ่มมีการเปิดประเทศนะครับเปิดสถานประกอบการนะครับการขนส่งต่างๆเริ่มกลับมาฟื้นตัวนี่คือปัจจัยในเชิงบวกที่จะให้ ภาคการเกษตรหรือเศรษฐกิจการเกษตรที่กลับมาขยายตัว ขณะเดียวกันในเรื่องของที่น่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงคือเรื่องของภัยแล้งและความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับ ราคาน้ำมันดิบนะครับที่มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น รวมถึงค่าเงินบาทที่เรายังคาดการณ์อีกต้องมาคาดการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะแข็งตัวหรืออ่อนตัวลงจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ อันนี้คือภาพรวมภาวะแนวโน้ม ต่างๆด้านเศรษฐกิจการเกษตรในช่วงสามเดือนและ ช่วงหนึ่งปีที่เราจะคาดการณ์ผมขอกราบเรียนท่านสื่อมวลชนอีกสักนิดหนึ่งนะครับในโครงการเผื่อท่านจะได้เป็นข้อมูลนะครับและเดี๋ยวจะแถลงข่าวเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่อง สองเรื่องที่ผมได้เรียนเกริ่นไปข้างต้นนะครับ ผมเรียนว่าจุดเปลี่ยนจุดที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องของการศึกษาวิจัยการ การจัดทำจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษด้านการเกษตรนี้นะครับต้องเรียนว่าจริงๆเป็นภารกิจของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเลยที่เรามีพรบเขตเศรษฐกิจ เศรษฐกิจการเกษตรที่เราจะดูในเรื่องของโซนนิ่งโซนนิ่งในสมัยก่อนได้มีการดำเนินการมาเป็นระยะพยายามทำมีแรงจูงใจให้เกษตรกรปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับการปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ก็จะเกิดประโยชน์ทั้งส่วนตัวเกษตรกรเองส่วนตัวประเทศชาตินะครับเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าหนึ่งคือถ้าปลูกเหมาะสมการใช้ทรัพยากรที่เหมาะสมก็จะตรงโจทย์ดินน้ำอะไรต่างๆก็จะไม่เกิดความเสียหายการเอาโรงงานอะไรที่เข้าไปอยู่ในโซนในพื้นที่ที่เหมาะสมก็จะลดต้นทุนการผลิตนะครับเกษตรกรก็จะมีตลาดรองรับที่ชัดเจนอันนี้เป็นสิ่งที่ดีจะทำให้ตัวเกษตรกรได้กำไรมากขึ้นจากการทำการเกษตรเหล่านั้นนะครับแต่ที่ผ่านมาเนื่องจากแรงจูงใจที่พยายามผลักดันเกษตรกรเนื่องจากไม่ใช่เป็นภาคบังคับ อาจจะเกษตรกรก็อาจจะจะสนใจยังทำตามวิถีทางของ ตัวเกษตรกรบางส่วนเองอยู่บ้างนะครับก็ดำเนินการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้เล็งเห็นในประเด็นนี้นะครับได้จุดเป็นประเด็นแล้วก็จะทำการศึกษาวิจัยอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับโดยร่วมกับ มหาลัยหอการค้าไทยเพราะวันนี้เราจะศึกษาตั้งแต่ปลายน้ำย้อนกลับมาต้นน้ำอยากให้เห็นท่านเห็นภาพอย่างนี้ครับอย่างสมมุติวันนี้เราจะไม่ไปดูเรื่องการผลิตเราเริ่มต้นเราจะดูว่าสมมุติแถวทุ่งกุลาร้องไห้มีเกษตรกรอยู่จำนวนเท่าไหร่ผลผลิตมีเท่าไหร่แล้วเราไปจับปลายน้ำอย่างเช่นนักลงทุนต่างชาติท่านอาจจะเคยได้ยินว่าคนอยากจะมาปลูกข้าวในประเทศไทยคนอยากจะมาทำการผลิตเองในประเทศไทยแต่เรากฎหมายไม่อนุญาตวันนี้เราเปลี่ยนจากการที่เขามาผลิตให้เขามาตั้งโรงงาน ที่เขาอยากต้องการไม่ว่าจะเป็นโรงงานแปรรูป เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์จากข้าวเหล้าสาเก ทุกอย่างโรงเรียนทำเครื่องจักรทำได้หมดนะครับแล้วก็มันจะย้อนกลับไปเพราะพอเขาตั้งเสร็จเขามีตัวเลข demand ที่เขาต้องการแต่ผลผลิตเรามีเท่านี้เราก็ต้องขับเคลื่อนให้พอ demand เขาเพิ่มมากขึ้นเราก็ demand ย้อนกลับไปที่เกษตรกรเกษตรกรคุณต้องผลิตเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็ทำ contract farming กันระยะยาวพอผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เราต้องใช้น้ำเพิ่มเท่าไหร่ปุ๋ย โรงสี โรงสกัดน้ำมันพืชเท่าไหร่มันจะทอนกลับไปหมดสู่เกษตรกรที่มาลงทุนนักลงทุนในประเทศไทยก็จะมาลงทุนเกิดธุรกิจเพิ่มมากขึ้นในอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะยกระดับนะครับสร้างมูลค่าสินค้าเราต่างๆให้เพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นวงโคจรสิ่งที่สำนักงานเศรษฐกิจจะทำก็คือว่าหนึ่งต้องศึกษากฎหมายกฎระเบียบมาตรการส่งเสริมการลงทุนวิธีการเชื้อเชิญนักลงทุนต่างชาติเข้ามาซึ่งวันนี้ถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็มีนักลงทุนต่างชาติสนใจจำนวนมากที่จะมาทำเพราะเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารไม่ว่าจะเป็นประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น ประเทศที่เขามีอุตสาหกรรมต่อเนื่องรวมถึงจีนเกาหลีพวกนี้สนใจเป็นอย่างมากที่จะมาลงทุนในอุตสาหกรรมต่อเนื่องในบ้านเรานะครับก็จะเกิดเกิดโอกาสให้กับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นซึ่งตั้งเป้าว่าไม่ต่ำกว่าสิบเท่านะครับคือโอกาสแบบนี้เนี่ยที่ต่างชาติอยากมาลงทุนนอกจาก import ไปประเทศเขาเองเขายังเล็งเห็นตลาดของอาเซียนและภูมิภาคตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังในเบื้องต้นแล้วก็จะแถลงรายละเอียดต่อไปขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการดำเนินการในการหารือกับสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรซึ่งเห็นชอบในหลักการหมดแล้วเดี๋ยวรายละเอียดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็พร้อมจะตอบคำถามและให้ข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการประกันภัย ภาคการเกษตรในปัจจุบันเราทำประกันภัยอยู่แล้วให้กับเกษตรเราเรามีระบบประกันภัยในเรื่องสินค้าบางตัวนะครับยังไม่ได้ cover ทั้งประเทศในต่างประเทศเนี่ยเราเขาใช้ระบบประกันภัยมาช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งมีข้อดีมากๆในหลายเรื่องนะครับประกันภัยเนี่ยเขาจ่ายเงินตามข้อเท็จจริงเกษตรกรจะได้เงินปุ๊บเสียหายยี่สิบไร่ ก็ได้เงินยี่สิบไร่เสียหายเท่าไหร่ก็ได้เงินเท่านั้นแล้วก็เคลมไวเหมือนท่านซื้อรถนะครับท่านก็ประกันภัยตามสิ่งที่ท่านมี นะครับท่านรถอะไรปลูกพืชมูลค่าสูงท่านก็ ก็ประกันภัยได้เงินกลับมาสูงปลูกพืชมูลค่าต่ำก็ได้ต่ำตามที่ต้องการแต่ระบบประกันภัยของเราที่เราคิดไว้เนี่ยจะครอบคลุมทุกบริบทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ราคาหรือรายได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเกษตรกรที่วันนี้สุขภาพเกษตรกรก็จะใช้บัตรสามสิบบาทแต่ว่าระบบประกันภัยจะเข้าไปเสริมในจุดนี้นะครับอันนี้ก็กำลังดำเนินการทำร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการประกันกำกับการประกันภัยแห่งชาติแล้วก็ท่าน นายกสมาคมประกันภัย ที่อยู่ณที่นี้นะครับเดี๋ยวจะเห็นเป็นรูปแบบซึ่งการประกันภัยตัวนี้ก็จะช่วยลดรายจ่ายจากภาครัฐที่ภาครัฐมีรายจ่ายจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติที่จะต้องเอาเงินเข้าไปช่วยเนี่ยตัวนี้ก็จะกลับไปสู่เกษตรกรแทนเราใช้ระบบประกันภัยเข้ามาที่ภาครัฐก็จะช่วยเกษตรกรในส่วนหนึ่งเกษตรกรอาจจะร่วมส่วนหนึ่ง ทุกอย่างเม็ดเงินที่เหลือก็เอากลับมาพัฒนาประเทศชาติได้ แล้วก็จะส่งเสริมให้การทำการเกษตรที่มันยั่งยืนอย่างแท้จริง อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่จะทำก็นี่เลยเรียกเป็นจุดเปลี่ยนนะครับสู่ความสำเร็จในปีที่ สี่สิบสอง ที่เราคิดกันใน สอง เรื่องใหญ่นะครับ นอกจากเรื่องอื่น Big Data และ บี ซี จี ที่จะทำครับ ในโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาตกราบขอบคุณท่าน